เราจะเอารถก่อนสิ
มันคิด มันน่าจะคิดว่า ไอ้คนที่ขับรถอะใช่
วิ่งไปหาเพื่อน
คิดว่าคุณเป็นเพื่อนกับไอ้ที่ขับคนขับรถแหละมันก็เลยถอย ไม่มีรถเลยเอ้ยมีรถตู้
เอ้าไหนรถอ่ะ
เห็นแล้วเห็นรถตู้แล้ว มีคนปะในเมือง ไม่เห็นอะ
ไม่มีเมืองใหญ่ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนลงไม่มีคนลง
ตามนี้เลยก็ได้มาเมืองใหญ่เลยก็ได้คุณ
แหม แล้วดูน้องเราโดดไกลแล้วเดี๋ยว
หัก หักแทบไม่ทันเลย
มาเมืองใหญ่ โอ้
<laughs>
ก็พี่เห็นรถตู้ไงพี่เลยเลี้ยวมาเอา ถ้าฟาร์มน้ำไปก่อน เมืองใหญ่ไม่มีใช่ไหมคนอ่ะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
อืม
โอเค อันนี้ลงตรงนี้แล้วล่ะ มีเวสเติมน้ำมันป่ะ
ไม่มี
ใครมีบอกพี่ เก็บถังน้ำมันมา
พี่พลอยจัดแป๊บนึง
เจอท้ายสไนบอกด้วยนะ
จะไปยิงรถหรือจะไปเปลี่ยนคัน
เปลี่ยนคัน
โอเคมีรถตู้อีกคันนึงใครยังยิงล้อไม่ครบเปล่า
ตู้อีกคัน
การท้ายสไน
มีเสียงยิงจากทางขวา
ต้องเข้าวงไปอีกอะ
เราเปลี่ยนรถดีกว่า
อยากได้สไนแป๊บ
ฟาร์มก่อนเหรอจอด
ใช่พี่หาท้ายสไนนี่ระเบิดสตันนี่ใครทำ quest เอาเลย เฮ้ยโห
ครบแล้วครบแล้
เจอแต่ท้ายคา
ว
quest ไอ้นี่เหรอ quest รายสัปดาห์เหรอ
ใช่
ใช่น้อง
เจอแต่ท้ายคาพอเลยเราจะเอาท้ายสไนนะ
ไปต่อยพี่หน่อย
เฮ้ยเป่าสามคนตรงนี้
น้องต่อยพี่หน่อย เอา
เป่าสาม
เดี๋ยว
หมดเลย
ที่มาร์คที่มาร์ค
ได้ได้
มันไม่ยอมถือมือเปล่าอันนี้เดี๋ยวนะเก็บแบบโอเค
ไม่เจอเลยยาใหญ่มาก
นั่นน่ะสิ
อันเดียวเอง
โอเค ใกล้ถิ่นใกล้ถิ่น
ตรงนี้รถเพียบเลย
อย่าลืมเป่าสามนะพี่นุ่น
นั่นแหละที่พี่มาร์กอะ
โอเคพี่กำลังไป หายไปไหนแล้วแบม
มาร์คเหลืองเขียว เหลือง
โอเค ไทยสไนเหรอเอาอะไร
นี่คุณแปดตรงนี้ พะเยา แล้วก็มีเก็บเสียงด้วย
กำลังเอา
คุณแปดคุณแปดใช่ไหม มีระเบิดสตันด้วย ไม่เอาแล้วใช่ไหมคุณแปด
ไม่เอาแล้ว
ไปนะ
ใช้ไม่ถนัดอะด่าน
เหมือนมีคนเลยรถจอดแปลก
อืม
พี่เอาไปให้เผื่อ แบมไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ว้าวโอ้ยิงกันมาเต็มเลย
ๆโอ้สองคันมันไล่ยิงกันอยู่
ยิงจากไหนอ่ะ
ในรถเลยมันขับไล่ล่ากันมาอยู่
จากบนรถ
ไล่ล่าเราเหรอ
ไม่ไล่ล่ากันอ่ะเราแอบอยู่อุ้ยน้องปล่อยรถไหลไปละ
นู่นนู่นนู่น
อ๋อ
<laughs> แถวเนี้ยยิงไล่ล่ากันมา
นี่นี่
อ๋อ
แต่ว่าจากซ้ายเราเหมือนก็มีอยู่เหมือนกันนะ
ใช่หน้าเมือง
แจมแจม
หนูออกไปตั้งหลักตรงนู้นละ
มีตรงมาร์คฟ้า
ดูซ้ายกัน
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไปละ ต้องไปปะ
ไป
ของเพชรลอยเห็นเลยของแบม
เออพี่ก็เห็นรอย
เหมือนกัน
<laughs> มันอยู่ยังไงเอ่ย
ไปไหนพี่ลุง
ต้องไปทางไหนอ่ะ ในเมืองนี้น่าจะมีนะ
ว้า
เมืองซ้ายขวาหน้าหลังเลย
ว
มันเอา
ต้องขับถนน
เฮ้ยซ้ายอ๋อ ซ้ายขวาหน้าหลังเลยแหละเราอ่ะ
ขับฝ่าถนนใหญ่ต้องผ่าเมืองนี้ไปอ่ะ
ต้องขึ้นเขาไปนู่นอ่ะตามทางขึ้นเขาอ่ะ
เนี่ยเหรอ โอเค
ใช่
น่าจะเจอตี้เนี่ย
เจอที่ฟ้าแน่เลย
<coughs> ไปไหนต่อ
โอ้โหโล่งเลยต้องชาร์จบ้านหน้าแล้วไป
ไปโอเค
เข้ากลางบ้านนะอย่าเข้าซ้าย
แต่ละรถ
โล่งอ่ะ มีคนหกข้างบน
มีคนไหมอะ
แต่เหมือนมีคนมาจอดนะ
มีรถมามีรถมามีรถมา
มีรถมีรถ
มีรถทางซ้าย
แบม โอ้โห แบ
อะไรอ่ะ
ม แบมเขาเอากระทะตีกระจกนะแต่ว่าโดนน้องเต็มๆหัวแตกเลย
มีรถหลังเราเนี่ยรถหลังเรา
มีรถหาไม่เจอ
รถหลังเรารถหลังเรานั่น
มีรถ
เนี่ย
มันขับวนอยู่
มีข้างๆเราคันหนึ่ง
รถติดหินไอ้ยตก
เฮ้ยมีมอไซค์มาอีกมีมอไซค์มาอีก
มีมอไซค์มาบ้านแล้วมอไซค์
ชาร์จเราชาร์จเรา
อยู่บ้านนี้มอไซค์อยู่บ้านนี้ ชั้นสอง ชั้นสองสอง มาส้มชั้นสองมีคน
โอเค
มาชั้นสองมีสองคน
เห็นแล้ว ตรงนี้ตรงนั้น
ใช่ใช่สองคนหน้าต่าง
มันปาไฟมันปาไฟ
มันโผล่มา
น็อกหนึ่ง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 เอาไม่ตัวเอง มันไม่ตัวเองไม่ตัวเอง
แต่ว่ามีเพื่อนมันอยู่ชั้นหนึ่งน่าจะหลังบ้าน
มีเพื่อนมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยโยนไม่เข้า
เพื่อนมาเพื่อนขี่จักรยานมา
รถมารถมา เฮ้ยหลังมาอีก
โอเค
มาชาร์จตรงเราอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ้อมหลังอ้อมหลัง
มีรถมา
เห็นแล้วตรงนี้ตรงนี้
ปาระเบิดไป
มันน่าจะชุบ
ปาไฟมาอยู่
พี่นุ่นล่วงอ่ะ
ชุบอยู่
ใช่ใช่แบมชุบอยู่
มีตัวมีตัวมีตัว
ไว้
ตายเหรอขวาตายอ่ะมีตัวมีตัวนั้นหลังบ้านหลังบ้านหลังกำแพง
มีอีกตัว โอเค
ระเบิดเหรอพี่นุ่น
ข้างบนมีตัวเฝ้าด้วยอ่ะมีตัวนะคนละตัวกัน
โอ้โหนี่บ้านในบ้านตรงนี้ มังเหลืองมังเหลือง
เล่นล่างมาพี่นุ่น
โอ้ว่ามันแอบตรงไหนหาไม่เจอ
เดี๋ยว
มันโดนไปเยอะแล้วไอ้มังเหลืองอะ
นี่อยู่ตรงมาร์คฟ้า
มีอีกมีอีก
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างพี่พลอยอะ
ใช่ ตรงที่พี่ตายมีตัวหนึ่ง
ขึ้นมาแล้วพี่
สวย ฝั่งนี้ยังมีอีกอ่ะ
เยอะเยอะน่า
นอกอ่ะ
ข้างต้นไม้ข้างต้นไม้ ต้นไม้ซ้ายเนี่ยเออนั่นแหละ นั่นแหละหลังหิน
เต็มเลย
แล้วหมดแล้วใช่ไหม
มีระเบิดมาพี่ไม่มีแล้วอ่ะ
ระเบิดโยนยัดไว้หลังหินนะ
ยัดเข้าไปหินเนี่ยหินเนี่ยหินเนี่ย
เฮ้ยมี หลังบ้านมี
ใช่เสียงรอบด้านเลย มีโดนไหม มีเสียงตอกแตกตอกแตกอยู่ใกล้เราด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่โดน ล่างบ้านไงตัว
มีเห็น mark ส้มไหมมี
ขึ้นมาแล้วนะไอ้ล่างบ้าน
mark ส้มไกล
เดี๋ยววางหลังบ้านเราก่อนนะ
มาส้มมันตายแล้วไหมอ่ะหรือยังไม่รู้
ๆไม่มีตัวอยู่หลังหินเนาะ
หลังหินเหรอโอเค อุ้ย
อุ้ยตามตรงไหนนะ
แบมสโมกพี่มีถ้าจะเอา
แบบต้อง
ความจุกความจุก
นั่งยองไง
น่าจะโดนหลังหินนั่นแหละฝั่ง
เจ็ดไปจุกตรงนั้นก็ถูกยิง <laughs> มายึดพี่พลอยไม่โดนเออนั่นแหละ
<chuckles> อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไกลๆเราอยู่ที่สูงสุดแล้วแบบไม่ต้องไปหลบข
มันน่าจะพี่น่าจะโดนจากพวกจากที่พี่นุ่นมาร์กอ่ะ
<chuckles>
อบถ้าหลบขอบยิ่งโดน
ผิดพลาดนิดหน่อย
ทางนี้น่าจะกำลังมา
ใช่ตรงหินขวาระวัง
สวยเลยสวยเลย
ความจริงสโมกคืน
ให้มันยิงกันครับ
ขอ chicken dinner นะ
เฮ้ยเสียงมาใกล้แล้ว
เข้าแล้ว
มันขึ้นถึง
ในฝั่งนี้เต็มเลย
ข้างบ้าน
ซ้ายก็ยังมีนะที่เป็นสโมกกันอะ
มันน็อกไปหนึ่งนะต้นไม้แต่ว่าเพื่อนน่าจะชุบมีสองตัว
นั่นน่ะ เมื่อกี้ซ้ายสโมกน้องระวังน่ะ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือหนึ่ง
ซ้ายสโมกอ่ะ
โอเคน้องเสียวมันขึ้นบันไดหลังบ้านนี่
ริมซ้าย
เสียวขึ้นมาทางนี้เนี่ย
ไม่ได้ยิน มันน่าจะโดนตี้ฟ้านี่ยิงแล้วป่ะ ผมก็สโมกอยู่นะ
สีฟ้าเหลือตัวเดียวสีฟ้ามีตัวเดียว
เนี่ยมันมีสโมกตรงเนี้ย
เฮ้ยเราอยู่ในวงเราอยู่ในวงไม่ต้องรีบ
ดูคนละมุมเลยก็ได้มุมเราน่าจะได้อยู่
คุณต้องมาหลังนี้คุณอยู่นอกวงนะ
พี่ไอ้นี่ขยับแล้วนี่ขยับละเหรอ จริงเหรอมันอยู่บ้านนี้แล้วอ่ะ
ใช่
มันจะไปขวาเหรอ
เอ้ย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 
ขวาน้องตีหนึ่ง
หนูจะไปยังไงเดีย
มันน่าจะยิง
ต้อง วิ่งมาขึ้นตรงแบมอ่ะ
กันที
เดี๋ยวมันต้องมาขึ้นบ้านเรา
กัน
เฮ้ย
โอ้ยพี่นุ่นจะโดน
บ้านเรา
อยู่ในบ้านอ่ะแสดงว่ามันเข้ามาในบ้านละ
มันชาร์จมันชาร์จ น็อกน็อก
โอเค
ตายตาย
โอเค
คุณระวัง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลัง
เดี๋ยวพี่ขอชุบก่อนเอ้ยพี่ขอ
นี่เสียงเท้าอยู่ใต้เราเลย
คุณนอน
ในตัวมาส้ม
นั่ น
มันเห็นน้องละ
เห็นน้องละ
มาส้มตายแล้ว
ตรงน้องมาไอ้แบบเนี้ย
ฮะเนี่ยเฮ้ยเท้ามา
มาให้คน
เท้าใครมาไม่รู้ เดี๋ยวมัน
ใช่
ขวาขึ้น
ก็ต้องขึ้น น็อกน็อกน็อก
เอ๊ะน็อกขวาน็อก
ระวังมันขึ้นมาซ้อนกันนะ
นี่มีระเบิดปะคุณ ไม่ต้องก็ได้
มีปลาไปไหนอ่ะ
ปาไปตรงบันไดขวา
บันไดเนี่ย
บันไดไหน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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  เอาตายแล้วตัวนั้นตายแล้ว มาอีกตัวมาอีกตัวอยู่
โอ้วงไปทางมันปะเนี่ย
ไม่อยู่หลังเรา
อุ้ย
วงอยู่ทางเราวงอยู่ทางเราระวังมันขึ้นบนนะมันขึ้นบนได้ปะ
น่าจะได้
แต่มันขึ้นบนได้อยู่บนละระวัง
เสียงบนละ น็อกน็อก
โอเคบนน็อก
สวย
เหลือกี่ตัว
ต้องชาร์จซ้ายปะซ้ายขึ้นมาอีกตัวซ้ายน่าขึ้นมาอีกตัว
ดูบนให้หน่อยดูบนให้หน่อย
ไม่บน
ไปดูตัวล้มเฉยอยู่ตรงนี้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
น้องขัดไม่ให้มันลง
ระวังหัวมันหัวแบม น้องพี่บอย
สวย อะ
สองสอง
เหลือกี่คนเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียว
ไม่สองสอง
หาเหลือตัวเดียว
ตัวไหนอ่ะ
เราอยู่ในวงอยู่ระวังมันมาช้า แล้วอยู่ในบ้านหรือเปล่า
แกล้งปลาสโมกนะ
เนี่ยมันสโมกอยู่ในบ้านนี้
ไม่พี่ปลาอันนี้พี่ปลา
ไม่มันมีในบ้านชั้นล่างปะ
เหรอ เดี๋ยวมันต้องโดนวง แต่เราต้องอาจจะต้องลงปะยังรอก่อนดูวงก่อน
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ให้จนก่อน
เนี่ยอยู่ริมเนี่ยแต่ระวังนะดูดีๆมันน่าอยู่ในบ้าน
ชั้นล่าง
ขณะเดินอยู่ใช่อยู่ชั้นล่างเดิน
อยู่ใต้เราเลย <laughs> มียาก็ปั๊มยายังไม่ต้องโดดลงไปก็ได้มั้ง
เราอยู่ในวงปะใช่เราอยู่ในวง
ใช่
มันก็อยู่ในวง
ใช่ เนี่ยมันวิ่งอยู่ใต้เนี่ย
ไม่มีระเบิด สวยแล้วทีนี้แหละแบม สู้ๆนะแบม
แหละมันอยู่ตรงหัวมุม
หึ
อยู่ในบ้านแหละ
เสียงเหมือนเหล็ก
ระเบิด
ระวังระเบิดนะ
เฮ้ย
มันจะง้างระเบิดมา
เรามันโยนขึ้นมาอยู่ห่างๆกันหน่อย
แกล้งปลาควัน ปวด
วงว่ะวง
ไปแล้ว
ต้องลงมายิงแล้วคุณ แน่ๆอยู่ขวาคุณอะ
ตัวไหน
อยู่
อยู่
ล่าง
ใต้นี้เลย
ที่มุม
คุณเลย
เอ้
เอ๊ะ
ย